มึงมึงมึงมันแหบกินผัก ผักไชยามันกินดีดี มันเคยกินแต่หน่อยๆนะแต่อยู่เฮียนนะแต่มันหน่อยๆแต่เหลืองๆพุ่นนะ มันคือหมักเนื้อผักไชยานะ แหบญาติกันตอดหัวกันมาสั่น เออตัวนี้สีดำดำ สีได้แม่มัน ซุ่มหนึ่งดังๆได้พอมัน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาอีกแล้วเอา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  เออหยาดอยู่อยู่กับมือเลยเอา มันคือเป็นขยายเนาะค่ะเพื่อขยายฮะนี่เอา โอ้ยภาพขยายฮะนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดทางเทคนิค โอ้ กินดีแต่นายเนาะ สูคือกินดีแต่สัว คนคือว่ากินได้คือสูเนี่ย ผักชายาแม่มันมักคักอีหลีว่ะ มาแล้วผักมาแล้วมาแย่งกันอีกไหม ไปเข้าไปทางไหน ไปทางไหนขัดอยาก ไปแม่ ไปแหบแม่ ไปแม่อยู่ข้างในเหรอ กินข้างในแม่ ตอดกินเพื่อน ปุ่นเห็นแต่ล่ำเห็นแต่ เห็นแต่อัน ล่ำมันใบถือแหนกินเบิดแล้วไป ไป ปลาบู นี่อยู่หนอง
อันนี้ปลา ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ เทียบใส่กับแขน อาหารแรงมื้อนี้คือปลา โอ้ยปลาสดๆเต้น จับดีๆ อืม นอนมากันจับปลาซอยอ้ายดุน ต้มน้ำบกไปบัว